สวัสดีค่ะ พบกับน้อยหน่าจากช่อง How to Beauty ค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องความสวยความงามนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพระบิดาแห่งอักษรไทยและกำเนิดอักษรไทย กำเนิดอักษรไทยเริ่มมาจากศตวรรษที่เท่าไหร่ เป็นมายังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ไปเลย พระบิดาแห่งอักษรไทย หรือชื่อหนึ่งว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านได้นำอักษรมอญโบราณและอักษรขอมโบราณ ไปคิดค้นอักษรเฉพาะถิ่นคือ อักษรไทยสมัยสุโขทัยนั่นเองค่ะ ทรงพระอุตสาหะประดิษฐ์ขึ้นตามที่ประสงค์ไว้ตามในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่าตรงนี้ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้า ศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงหาไข้ใจในใจ แลใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ อักษรมอญพัฒนามาจากอักษรพราหมี ผ่านทางอักษรปลวะ และเป็นแม่แบบของอักษรอื่นๆ เช่น อักษรพม่า อักษรไทย อักษรลาว อักษรล้านนา อักษรไทยลื้อ อักษรที่ใช้เขียนในคัมภีร์ล้านนา และล้านช้าง ได้โปรดเข้าใจด้วยว่า อักษรพม่าไม่สามารถใช้แทนอักษรมอญได้ แต่อักษรมอญนั้นสามารถใช้แทนอักษรพม่าได้ อักษรมอญโบราณพัฒนามาจากอักษรยุคหลังปลวะ พบจารึกอักษรนี้ในเขตหริภุญชัย เช่นที่เวียงมโน เวียงเถาะ รูปแบบของอักษรมอญต่างจากอักษรขอมที่พัฒนาจากอักษรในอินเดียใต้ รุ่นเดียวกันคือ อักษรมอญที่ตัดผ่าอักษรออกไปทำให้รูปอักษรค่อนข้างกลม ส่วนตัวอักษรเปลี่ยนบ่าอักษรเป็นศกหรือหนามเตย พระราชประวัติพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตามความปรากฏในจารึกหลักที่หนึ่ง มีใจความว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์มีพระโอรสด้วยพระชายาพระนามว่า นางเสือ สามพระองค์ พระองค์ใหญ่สิ้นพระชนม์เสียตั้งแต่ยังเยาว์ พระองค์กลางทรงพระนามว่า บานเมือง องค์ที่สามได้เสวยราชย์ต่อมา ทรงพระนามว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ด้านที่สอง สาม สี่ ในคำนำแต่ภูมิพระร่วงเรียกว่า รามราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงพระราชสมภพปีใดไม่ทราบหลักฐานแน่นอน ตามหลักฐานพงศาวดารเมืองเหนือ คือ พงศาวดารเมืองโยนก กล่าวว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเป็นพระสหายสนิท และรุ่นราวคราวเดียวกับพญาเม็งราย เจ้าเมืองเชียงใหม่ และพญางำเมือง เจ้าเมืองพะเยา ทรงศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสำนัก สุกทันตฤษี ณ เมืองละโว เป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกับพญางำเมือง ในขณะที่ทรงเล่าเรียนศิลปวิทยาอยู่ร่วมกันนั้น พญางำเมืองเจริญพระชนมพรรษาได้สิบหกปี เมื่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประกาศตั้งกรุงสุโขทัยเป็นอิสระแล้ว ขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดได้ยกกองทัพมาตีเมืองตาก อันเป็นเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันตกของกรุงสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ยกกองทัพออกไปสู้รบกับขุนสามชน และพระราชโอรสองค์ที่สามซึ่งเจริญพระชันษาย่างเข้าสิบเก้าปี ทรงเป็นนักรบที่เข้มแข็งในการสงครามเข้าชนช้างชนะขุนสามชน พวกเมืองฉอดจึงได้แตกพ่ายไป เมื่อชนช้างชนะขุนสามชน คราวนั้นแล้วพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระราชบิดาจึงพระราชทานเจ้ารามเป็น พระรามคำแหง ซึ่งคงจะหมายความว่าพระรามผู้เข้มแข็ง หรือเจ้ารามผู้เข้มแข็ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วง ศักราชที่ปรากฏในศิลาจารึก พ่อขุนรามคำแหง คือมหาศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้า นั่นเป็นปีที่พระองค์ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น มหาศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ทรงสร้างพระมหาธาตุเมืองศรีสัชนาลัย มหาศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ โปรดให้สร้างแท่นหินชื่อ พระแท่นมะนังศิลาบาท และสร้างศาลาสองหลังชื่อ ศาลาพระมาศและพุทธศาลา ประดิษฐานไว้กลางดงตาล เพื่อเป็นที่ประทับว่าราชการและทรงสั่งสอนข้าราชการและประชาชนในวันธรรมดา ส่วนวัดอุโบสถโปรดให้พระสงฆ์นั่งสวดพระปาฏิโมกข์และแสดงธรรม รัชสมัยของพระองค์รุ่งเรืองยิ่งกว่ารัชกาลใดๆ ราชอาณาจักรแผ่ขยายไปกว้างขวาง ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขอย่างที่เรียกกันว่าไพร่ฟ้าหน้าใส จารึกอักษรไทยสมัยสุโขทัย ได้แก่ จารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จังหวัดสุโขทัย จารึกวัดพยืน จังหวัดลำพูน สอง จารึกอักษรไทยสมัยอยุธยา เช่น จารึกแผ่นดีบุก วัดมหาธาตุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม จารึกอักษรไทยล้านนา เช่น จารึกวัดปราสาท จังหวัดเชียงราย สี่ จารึกอักษรไทยอีสาน เช่น จารึกวัดแตนเมือง จังหวัดหนองคาย และ ห้า จารึกอักษรธรรม เช่น จารึกวัดถ้ำสุวรรณคูหา จังหวัดอุดรธานี กำเนิดอักษรไทยนับจากศตวรรษที่ สิบห้า เป็นต้นมา อาณาจักรโบราณในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์หรือเรียกอีกชื่อว่าสุวรรณภูมิ ต่างก็ใช้รูปแบบอักษรมอญโบราณและอักษรขอมโบราณ แว่นแคว้นสุโขทัย อาณาจักรล้านนา ได้นำรูปแบบของอักษรมอญโบราณและอักษรขอมโบราณ ไปคิดค้นอักษรเฉพาะถิ่น หรืออีกชื่อว่า อักษรไทยในสมัยสุโขทัย อักษรไทยหรือลายสือไทยที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงคิดและประดิษฐ์ขึ้น เป็นมรดกแสดงความเป็นไทยที่มีลักษณะสำคัญคือ มีตัวพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์ เพียงพอต่อกับเสียงพูด และและเขียนคำไทยได้ทุกคำ วิธีเขียนนะคะ ก็จะมีสระเรียงในระดับเดียวกับพยัญชนะ อยู่บนบรรทัดเดียวกัน ไม่มีตัวพยัญชนะซ้อนกัน เขียนง่าย อ่านง่าย ส่วนรูปวรรณยุกต์นะคะ ก็จะช่วยให้อ่านง่าย เข้าใจง่าย ความหมายชัดเจน สมัยสมเด็จพระธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทย รูปแบบตัวอักษรได้เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย โดยวางรูปแบบตัวสระไว้ข้างบน วางตัวไว้ข้างล่าง ตามแบบลายสือไทยขอม ที่ชาวสุโขทัยเคยใช้มาก่อนลายสือไทย
อักษรขอมโบราณมักใช้ในบริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ ของประเทศไทยในปัจจุบัน แต่จะไม่พบเอกสารโบราณประเภทจารึกที่ใช้อักษรขอมโบราณในแถบภาคเหนือตั้งแต่จังหวัดตากขึ้นไป หลักฐานทำนองนี้รวมไปถึงโบราณสถานที่เรียกว่า ปราสาทหิน ปราสาทอิฐ และพระปรางค์แบบกัมพูชา หรือลพบุรี ที่มีอยู่ทั่วไปในภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ แต่ไม่เคยพบปรากฏอยู่ทางภาคเหนือเลย อักษรขอมมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบห้า ตัว โดยแต่ละตัวมีทั้งรูปตัวเต็มกับรูปตัวเชิง หรือพยัญชนะซ้อน มีการจัดแบ่งเป็นวรรคตามระบบภาษาสันสกฤต
เมื่อพระพุทธศาสนาแพร่จากสุโขทัยไปยังแคว้นใกล้เคียง อักษรสุโขทัยก็แพร่หลายไปพร้อมกันด้วย ในอาณาจักรล้านนา มีตัวอักษรพื้นเมือง หรืออักษรธรรมล้านนา ซึ่งพัฒนามาจากภาษาขอม หรือภาษามอญโบราณนั่นเองค่ะ และลายสื่อไทยได้แพร่หลายในล้านนา เป็นตัวอักษรฝักขาม ตัวอักษรฝักขามได้แพร่หลายไปยังแดนอีสาน ข้ามสู่ฝั่งโขงไปยังอาณาจักรล้านช้าง อักษรสุโขทัยได้วิวัฒนาการเป็นอักษรไทยสมัยอยุธยา เปลี่ยนจากการจารึกบนแผ่นศิลาจารึก เป็นการจารึกบนวัสดุเนื้ออ่อน เช่น แผ่นเงิน แผ่นทอง แผ่นดีบุก ไม้ และใบลาน และวิวัฒนาการเป็นอักษรไทยสมัยรัตนโกสินทร์ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทสรุปของพระบิดาแห่งอักษรไทยและกำเนิดอักษรไทย กว่าจะเป็นอักษรไทยในปัจจุบันนี้ก็ผ่านยุคผ่านสมัยมามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา และสมัยรัตนโกสินทร์ ดังนั้นเราควรอนุรักษ์การใช้ภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสื่อสารต่างๆ เช่น การพิมพ์ การพูดคุย การสนทนา ควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้พยัญชนะและวรรณยุกต์หรืออักษรไทยที่เราทำมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพื่อไม่ให้ภาษาไทยหรืออักษรไทย วรรณยุกต์สระไม่ได้หายไปจากประเทศไทยของเรา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย